เปิดแล้ว แม่อยู่หัน
ขั้วเปิดบ่
เปิด สวัสดีครับ
นี่เด้อเอ่ย
นี่ อยู่วัดสิมีบุญพระเวทนะครับ
ขั้วนั่นหลายอยู่แต่มันหาใบดีบ่มี
มาเตรียมงานครับ เตรียมงานบุญพระเวท ไม่ใช่ยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ยู่ไม่ใช่พอด ไปไปสิเป็นกันหาม ไปเป็นซาลี
ไปสู่ศพ
ศกก็ให้ผู้เฒ่าซะเนาะ ผู้เฒ่ามีหนวด
มันเป็นเสนาอำมาตย์
นี่ยัง นี่เฮ็ดยังนี่กับผ้าผู้ผ้าหมาก โอ้ คนหนุ่ม
ผู้โตคนขาว
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
ขาวเจ้าก็เป็นกุฏิ
<laughs> นี่ก็ไว้ใส่ยังเนี่ย ไว้ใส่ยังเนี่ย
บ่มี หาคำพูดเลย
เป็นหมาครับผู้ ไว้กูบ้าบ่
พัน
ไว้ยัง
พันพัน
หมากพันข้ามยาพันศอก
โอ้หมากพันค่ำยาพันกอก
เออเมียงกับพัน
เมียงกับพัน
เออไม่ใช่ยางละพัน
อย่างละพัน อ๋อ เขาก้อนเขาพันก้อนอีกบ่
เขาพันก่อนก็เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้ว แห่ก็พันหมด แห่แห่มื้อใดนี่
แห่มืออื่นยามแลง
แห่มื้ออื่นยามแลง
ค่ำค่ำ
ไปมันจะได้อยู่ไง
นี่จังไรแล้วแต่เพิ่นดอกว่าบ่
บ่ ได้ได้
ยามแลงบ่ายสาม บ่ายสามก็ยังฮ้อนนะ
บ่ายสามก็ฮ้อนแล้วเนาะ สี่โมงก็ยังฮ้อนอยู่เอาหาโมงแรงหมดพอดี <laughs> หาโมงแรงฮ้อนหกโมงหกทุ่มหนึ่งพอดี
มาฮู้แล้วนี่แค่หมดมาพันหนึ่งก็ฮู้
อืม พัน เขาพันกอด เปล่าครับ เปล่าไว้สู้ซกบ่พอเปล่า นี่ โอ้นี่ยาพันกอก จุดเป็นกันนะครับ สิบสามพระคาถา ทศพรหิมพานต์ ทานกัน นักประว่า จจุลพลมหาพลกุมารมัตติสกบันมหาราช นคร นี่เป็นเก่าพันก่อน อันนี้มาเตรียมงานครับ เฮ็ดเป็นป่า บุญพระเวทครับอยู่วัดบ้านไฮครับพี่น้อง ก็เตรียมธงแห่ครับ เมียงตำเมียง
ตำเมียงจ้าหลาน
น้องข้าม
ปวดแขนเบิดเลยได้นี่
แขนแล้ว
ผู้เฒ่าตั้มเนาะบ่แม่นวัยรุ่นวัยรุ่นก็เป็นคนเท่แม่ผู้เฒ่าตั้ม
บ่บดเอาเนาะ อืม
พอที่เรามันตั้มอยากแหลกค่ะ
ตำ
ห่อห่อพันคำ
เงาพันคำกินเจ้าของก่อน
ฮะ
<laughs> ตำเจ้าของก่อนจะ
กินก็ต้องกินเท่าก่อนแหละบ่เห็นบ่
จะจะจะพันคำ เอาเอาเนี่ยเอานี่บ่ใบบักมี่นี่บ่ห่อ อ
เรื่องมีเฮ็ดกระทืง
ม ทง
ทงใจ
โอ้ทงใส่
กระทงแล้วก็เอาเมียงใส่
อันนี้เลยอันนี้เฮ็ดพันคำคือกันเหรอ
บ่อันนั้นตั้มกินเนาะ
ตำกินบ่
เดี๋ยวได้เวลาก็ตั้มให้คนกิน
อืม โอ้นั่นดาตับคนกิน แม่ครัวครับ ตำเมียง
นั่น
เมียงพันคำ
อย่างละพันเบิด
อืม
เต่ากับพันกอ
เมียงละพันเขาพันก้อน
ปูนเขาพันก่อน
เขาพันก้อนไม่แล้ว
คู่กับแม่นเบิด
ครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับ วัฒนธรรมอีสานนะครับ บุญพระเวท
ตำนี่มันง่ายอยู่ตำบักพริกดี
อืม อันนี้คือเตรียมงานนะครับ
ตำพริกจะไปเด็ด กินทั้งตำขาตำบักพริก
อ๋ออันนี้คือตำตะไคร้ก่อน
บักพริกตอนนั้นพริกว่าไหนมา
อ๋อ
บักพริกตากแดดก่อนมันกรอบก่อน
<laughs> ตากแดด จังตำง่ายวะ
แม่นร้าน
อืม แต่พัดลมก็บ่เปิด
พวกกันร้านกันตากแดด
มีคนเปิดให้หรือหรือมันยังเย็นอยู่ ประเพณีอีสาน
เพราะว่านางก็ขืนได้ตำ
มันอันนี้มันเป็นบ่แม่นแต่อีสานเด้มาแม่นมันทั้งประเทศไทยเลยแหละ
เนาะ
ทั่วประเทศมันเป็นของของไทยแหละ
พันคำ
ครับศาสนาพุทธ เพราะว่าอยู่ภาคกลางเขาก็มีคือกันแต่
มันแสบแท้ๆเด้
เขาเขาเทศเป็นแลภาคกลางเนาะ ภาคกลางกัน งานแบบ เป็นที่
หาดอก
ภาคอีสาน
หาดอกดอกยาค่าอยู่แถวนั้น
จักแล้วปลายาก้ามัน
ค่ามันง่าย
มันงาม
ง่ายสีขาวสวนนั่น
อืม
บอกไม่ไม่สวนแม่ ค่ะ
นี่ครับ
ตอนที่ไม่สวนน่ะอันนี้เกี่ยวหมดเลยบอก บอกแม่ตัวมันบอกเขาไปเอียดอยู่ เขาค่อยป้าบ้านเขาว่านะ
โอ้ แล้วมันมันมันจุดหมดแล้วบ่ ก็จะเป็นแป้นอยู่ นี่พอดครับ อันนี้เฮ็ดยังนี่คันนี้ยังนี่ ฮะ คันมักเบ้นเนี่ย คันมักเบ้น เดี๋ยวยามแรกสิบป้าไปเบิ่งอีกครับ อันนี้อีพีหนึ่งนะครับกำลังมาเบิ่งครับเตรียมงาน ยังน้ำน้ำมนต์นี่ก็ห่อคือกันบ่ ห่อเท่าไหร่ ฮะ ห่อใบบัว โอ้ น้ำมนต์ก็ห่อใบบัวนะครับ
ต้นนั้นน้ำน้ำเป็นวานหอมใส่น้อยน้อย เขาของไปเอาหัวซิงไข่น้ำเหม็นว่าใบบัวมาห่อน้ำขี้เหม็นบานหอมหุงเขาหุงเขา หุงเขา
เงียบทง กระทงกระทง อันนี้ก็ไปหอยผุ่นบ่
เออใส่น้ำขี้เหม็นบานหอมก็เอาเงินใส่น้ำ
งั้นใส่น้ำ
เออ
อืม แล้วก็ไปหอยพุ่น
ไปหอยไว้
หอยหอยหอยไว้
อะไร
ติด เงียบแม็กแม็กติด
ไปซื้ออยู่นั่น
ครับเดี๋ยวยามแรงนะครับสุภาพมาเบิ่งอีกทีหนึงครับ
แล้วมันแล้วหมากเลย